สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ ก็ เดี๋ยวมา คุยให้ฟังก่อนเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้นะครับ เอามาคุยเรื่องหวยเรานี่แหละนะครับ มันจะด้วยอะไรอะไรก็แล้วแต่จะไม่พูด ไปพาดพิงใคร แต่ต้องมองดูความ ที่มันเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้ หรือไม่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ จะไปพูดกล่าวหาว่ารัฐบาลล็อกมันก็ เนาะไปพูดมันก็ตามความรู้สึก ตามที่เห็นแล้วกัน ที่เห็นน่ะไม่ได้ไปถ่ายทอดที่ไหนสาธารณะอะไรก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ นะครับมันก็พิสูจน์ไม่ได้ นะครับ ทีนี้ หวยอ่ะมันออก ตั้งแต่งวดวันที่16ตั้งแต่วันที่16กรกฎาคม นะครับกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคมมันก็ออกมา336นะครับ336เห็นไหมครับเห็นเนี่ยถ้าดูก็ดูตรงนี้นะครับนี่เลขบน336เลขล่างอยู่ตรงนี้21ใช่ไหมใช่นะครับดูตรงนี้นะครับจะเฉลยให้ฟัง นี่มาแล้วนะงวดหนึ่งนะครับ336ตั้งแต่16กรกฎาคม67นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาแต่วันนี้มันจะเป็น16กรกฎาคมแล้วมันก็จะเป็น16วันที่1สิงหาขออภัยวันที่1สิงหา ก็จะไม่มี6นะครับก็จะมาออก041 041และข้างล่างอะไรอ่ะข้างล่าง46นะครับข้างล่าง46นะครับ เว้นไปล็อกงวดนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปก็ตั้งแต่วันที่16สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ย จะมีหลัก6ตลอดหลัก6หรือเลข6ที่ผมเรียกนี่แหละหลัก6หรือเลข6นี่แหละ นะครับจะเข้าติดต่อกัน5งวดเลยครับมาจนถึงงวดเมื่อวานนี้วันที่16ตุลาคม2567นะครับนี่เริ่มนี้เลยอันที่เว้นช่วงไป336แล้วก็มาตัดด้วย041ของงวดวันที่1สิงหานี่ถือว่ามันไม่ต่อเนื่องกันจะไม่รวมเป็น6งวดนะผมจะไม่รวมเป็น6งวดเพราะมันไอ้041เนี่ยวันที่1สิงหาคมมันมาตัดของไอ้336เมื่อวันที่16กรกฎาคม67แล้วผมจะไม่นับเป็นว่ามันต่อเนื่องเขาเรียกว่าต่อเนื่องกัน มาเริ่มจากนี้เลยเนี่ย วันที่1สิงหาเนี่ย867นะครับ867ผมจะไม่พูดเลขล่างนะดูดีๆนะครับ867นะครับ867พอ867ออกมาก็เป็นหลัก6ไหมล่ะเป็นหลัก6เลข6นี่แหละที่ผม พูดประจำนี่แหละ ครับพอมา งวดวันที่16สิงหาแล้วตอนนี้ก็จะมาเดือนกรกฎานะครับกรกฎา เรียงไว้หรือเปล่ากรกฎาอาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะต้องอธิบายให้เข้าใจต้องมีหลักฐานแสดงอะนะ ผมจะไม่พูดลอยลอย ก็16สิงหาแล้วมันก็ต้องเริ่มต้นที่ กันยาเนาะกันยา1กันยาเพราะ1กันยามาก็606นี่ไง1กันยามาก็ออก606นะ จาก16สิงหา67 867แล้วก็มา1กันยา606เป็นงวดที่2ต่อเนื่องนะครับงวดที่2อันนี้มาดูงวดวันที่16กันยายน16กันยายนออกหามมาเลยครับ662เห็นไหมครับ662 662นะครับ16กันยาแล้วตอนนี้ก็จะมา1ตุลา1ตุลาก็ออก665นะครับ1ตุลาออก665นะครับถูกไหมครับหลัก6เลข6นี่แหละที่ผมพูดนี่แหละนะครับแล้วแต่คนจะเข้าใจเลข6หลัก6ก็อันหลัก6นะเลข6นั่นแหละนะครับ เป็นงวดที่4แล้วแล้วงวดเมื่อวานนี้วันที่16ตุลา นะครับ16ตุลา16ตุลาเขาก็มาอีกครับเลข6หลัก6เขาก็ไม่หนีไปไหนเลย นะครับมาอีก มา962เลยตอนนี้นะครับ962นะครับ962นะครับ962เลยเมื่อวานนี้แหละนะครับขออนุญาตใช้สีแดงเขียนให้เห็นชัดไหมเนี่ย วันที่16ตุลาคม67นะครับ มีหลัก6อีกแล้วมีเลข6อีกแล้วนะครับ962นะครับเป็น5งวดต่อเนื่องกันนะเลข6หลัก6ละ ก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ดูไปแล้ววิเคราะห์ไปแล้วกันนะครับใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงจะว่ามันเป็นโดยเหตุบังเอิญหรือเป็นอะไร หรือจะไปกล่าวหาว่าล็อกเลข มันพูดไม่ได้อ่ะมันแต่ที่จริงมันก็เป็น มันเป็นวิทยาศาสตร์นี่แหละมันเป็นที่พิสูจน์ได้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ นะครับมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ด้วยการหมุนด้วยการตักด้วยการอะไรกันแล้วแต่นี่แหละมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราก็จะไม่มีหลักฐานไปกล่าวหาหรือไปพาดพิง อะไรทั้งนั้นก็ให้พูดที่พูดมานี่ก็ ให้เข้าใจว่ามันมาได้ยังไงเลข6หลัก6เนี่ย5งวดติดต่อกันผมไม่นับไอ้งวดวันที่1สิงหานะเพราะมันจะเว้นช่วงให้041เข้ามาแทรกอยู่ นะครับเป็น5งวดติดต่อต่อเนื่องกันนะครับ ก็ว่ากันไป แล้วงวดวันที่1พฤศจิกายนนี่แหละที่จะถึงนี่แหละ ที่จะออกต่อไปนี่แหละ1พฤศจิกายนแต่วันนี้วันที่17ตุลาคม2567เนี่ย ขอแจ้งนะครับให้สำหรับแฟนๆ ที่มาด้านนี้ที่ชอบด้านนี้ นะครับ หวย ออนไลน์ของรัฐบาลเปิดขายแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ17 ตุลาคม 2567 เปิดขายแล้วนะครับเลข2ตัวเลข3ตัว ของรัฐบาลไทย จ่ายราคาเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างเล่นไม่ผิดกฎหมาย นะครับถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่าซื้อได้ที่ไหนนะครับซื้อได้ที่ไหน แต่เปิดขายแน่นอนครับยืนยันตั้งแต่8 โมงเช้าวันนี้แล้วนะครับ17 ตุลาคม 2567 นี่แหละหวยของรัฐบาลนะครับหวยไม่ใช่หวยออนไลน์นะหวยของรัฐบาลไทยนี่แหละขายถูกต้องตามกฎหมายเลย นะครับจะไปซื้อที่ไหน อย่างไรเดี๋ยวผมจะหารายละเอียดอีกเที่ยวหนึ่งเพราะผมยังไม่ทำการบ้านมาตอนนี้เพราะว่ามันเปิดขายวันนี้รอบแรก แต่ไม่น่าจะเดาอ่ะ ถ้าให้ผมคิดเองนะคิดเองผมคิดเองนะ ไม่ได้ไปว่ารัฐบาลเขาขายตรงนั้นตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นเป๋าตังมากกว่าขนาด ลอตเตอรี่ออนไลน์อ่ะยังซื้อตรงเป๋าตังเลย80 บาท ก็เปิดขายแล้วเหมือนกันนะครับเปิดขายแล้วเหมือนกันไม่ต้องรออันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เป็น ชอบด้านนี้แล้วกันเนาะชอบด้านนี้บางคนชอบไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร ชอบใครชอบมันจะชวนไปที่เดียวกันหมดไม่ได้แต่นี้เรามาคุยเรื่องเราดีกว่านะครับ วันที่1 พฤศจิกายน มันจะมายังไงบ้างอะไรบ้าง มาเรื่องของเรานี่แหละ ที่ผมพูดไปน่ะ หลัก6หรือเลข6มันมาต่อเนื่องกันตั้ง5 งวดติดกัน ผมก็ไม่กล่าวหาหรอก เพราะมันมาอย่างนี้ มันมาอย่างนี้ มันก็ทำหวยมันแปรปรวนไปหมดมันก็ผิดไปหมดเซียนหวยทั้งหลายแหล่เนี่ยเซียนที่เขาใบ้อะ ตรวจสอบมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานทั้งวันจนถึงเมื่อคืนนี้นะครับไม่มีใครเข้าเลย เพราะมันมาแต่6ใครจะแทงล่ะ ก่อนผมจะเข้าเรื่องของผมเนี่ยผมจะพูดก่อนว่า ทางงวดวันที่1 พฤศจิกาเนี่ย6ยังอยู่เนี่ย มันก็ต้องทำใจแหละ6ยังอยู่มันก็พวกใบ้หวยทั้งหลายไม่มีใครไปแทงหรอกครับ6มันมาแล้วนะใครจะแทงเล่า ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่แทงแน่นอนนะครับมันก็ถึงไม่ถูกกันไงพวกใบ้หวยเอามาเข้าของผมเลยนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว3ตัวมาตัวเดียวนะครับหนังสือหวย มาหมาดๆร้อนๆเลยนะครับเพราะใส่รถตากแดดมา มีเลข3เลข7เลข9นะครับมีเลข3เลข7เลข9มีหลัก3หลัก7หลัก9นะครับ หนังสือหวยใบมาแล้วนะครับให้มาแล้วมีเลข3เลข7เลข9นะครับ3ตัวเอามาตัวเดียวครับ3ตัวหยิบมาตัวเดียว3ตัวเอามาเขียนไว้ตัวเดียวกันลืมนะครับ ของลุงป่องมงคลล่ะมีอะไรบ้าง3ตัวมาตัวเดียวเช่นเดียวกันเหมือนกัน มีเลข5เลข2เลข9นะครับ ลุงป่องมงคลมีเลข5เลข2เลข9นะครับวันที่1พฤศจิกายน2567 ลุงป่องมงคลก็ให้ไปแล้วนะครับใบไปแล้วมีเลข5เลข2เลข9มีเลข5เลข2เลข9หนังสือหวยมีเลข3เลข7เลข9เลข9ตรงกัน2อาจารย์นะครับตรงกัน2อาจารย์จะมีอภินิหารหรือไม่ผมไม่ทราบนะครับลุงป่องมงคลก็มี9หนังสือหวยก็มี9นะครับ ดูตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ในนี้เลขประจำวันหวยออกวัน ศุกร์ที่1พฤศจิกายน 2567 มีเลข3เลข9นะครับ เลขประจำวันมันก็เป็นโหราศาสตร์มันเป็นตัวเลขนะครับ สรุปแล้วดูแล้ว9จะตรงกัน3อาจารย์เลยมีลุงป่องมงคลก็มี9มีหนังสือหวยก็มี9มีเลขประจำวันที่ออกวันศุกร์ที่1พฤศจิกายน67นี่ก็มีเลข9นะครับ ดูดีๆตรงนี้มันจะ9เท่าเข้าหรือเปล่าหรือ6จะมากินอีกก็ไม่แน่ใจ โอ้ถ้า6มาตอนนี้ผมก็จะหยุดพักก่อนนะครับ <laughs> โอ้ไม่ว่ากันอ้าวตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างตรงนี้อยู่ในตารางแล้วกันนะครับอยู่ดูในตาราง นะครับดูในตารางผมขีดไว้ให้แล้วนะครับขีดไว้ดูเส้นดีๆนะครับดูเส้นแดงอ่ะเส้นแดงสี ที่ขีดเป็นเส้นๆนะครับสีแดงไว้ ผมก็ คงไม่ต้องอ่านให้ฟังหรอกมั้งนะครับชอบหลักไหนก็เอาหลักนั้นมาแทงน่ะในตารางน่ะมันก็จะมีที่ขีดไว้มันก็จะมีหลัก9มันมีหลัก7มันมีหลัก3นะครับมันมีเลข3เลข7เลข9แล้วก็มีเลข รู้สึกจะมี เนี่ยเลข3เลข3ก็มี10กว่าตัวเลข2ด้วยมีเลข2ด้วยนะครับมีเลข2ด้วยมีเลข2เลข9เลข3เลข7อะไรประมาณเนี้ยดูในตารางสีแดงๆนะครับแคปหน้าจอไว้แล้วกันมันจะดูง่ายแคปหน้าจอไว้แล้วกันนะครับมันจะดูง่าย มันจะดูง่ายนะครับชอบหลักอะไรก็เอาหลักมาเล่นนั้นมาเล่นทั้งหมดนั่นแหละโดยเฉพาะถ้าฉันชอบ9เนี่ยเพราะ9มันตรงกัน3อาจารย์ ผมขายได้เลยก็ได้ถ้าหลัก9มันน้อยตัวมันมี6หางเอง6ตัวมันก็มี4 9 5 9 7 9 8 9 3 9 2 9แค่นั้นแหละครับถ้าชอบหลัก2เลข2ก็มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 9 2 0มันก็จะมี6หาง6ตัวถ้าหลัก3ก็จะ มี2บรรทัดอะหลัก3อะครับ6กับ6กับ5 11 11ตัว11หางนะครับถ้าหลัก7ถ้าหลัก7มันก็จะมี6หางเหมือนกันมี7 3 7 4 7 5 7 6 7 9 7 0แค่นั้นเองนะครับที่จะมีมากที่สุดก็คือหลัก3นะครับดูตรงนั้นดูในขอบแคปหน้าจอไปก็ได้ไปดูง่ายๆนะครับเมื่อได้2ตัวแล้วมั่นใจแล้วเอามาใส่ไว้แล้วจาก3ตัวลุงป่องมงคลเอาอะไรมาแล้วจาก3ตัวของหนังสือหวยเอาอะไรมานะครับได้2ตัวแล้ว มันก็จะมีหลักร้อยจากหนังสือหวยให้มานะครับ ถ้าไม่โดนหลัก6มาอีกเลข6มาอีกอ่ะมันก็ไม่เคลื่อนหรอกครับเลขอ่ะมันไม่เคลื่อนหรอกแล้วมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ หลักร้อยมีอะไรหลักร้อยมีหลัก3หลัก9เห็นไหม9มาแรงนะงวดนี้9มาแรงนะครับอันนี้ผมวิเคราะห์วินิจฉัยด้วยส่วนตัวนะครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับความเห็นส่วนตัว9มาแรงนะ9มาเกลื่อนหน้าเลยนะจากลุงป่องมงคลก็มี9จากหนังสือหวยก็มี9จาก เลขประจำวันก็มี9เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็มี3กับ9ตรงกับเลขประจำวันด้วยนะ ตรงกันด้วยนะครับมันจะเป็นไปได้ไหมมี อะไรที่เห็นกันชัดๆไหม ถ้าไม่เอา6มาออกอีกงวดหนึ่งก็มันมีโอกาส6มาออกอีกงวดหนึ่งก็ต้องหยุดก่อนแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับขอให้ท่านโชคดีทุกคนปังปังปังทุกคนครับสวัสดีครับ